คลิปนี้จะเป็นการเอาไซส์เข้านะคะ ให้พอดีตัวนะคะ นะคะ ตามที่เราวัด แล้วก็ ทำตำแหน่งไว้นะคะ ตามที่เห็นนะคะ เราก็จะ ทำการเย็บนะคะ ตัวนี้จะเอาตรง คอนะคะ เข้าก่อน เอาเข้าในส่วนตรงไหล่ด้านบนนะคะ ก็เป็นเสื้อเว้าแขนนะคะ แล้วก็จะ มีห่อตรงคอด้านหลังนะคะ เป็นซิปด้านหลังนะคะ ตอนนี้เย็บตรง ไหล่นะคะ ตรงไหล่ตรงคอนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ไป เย็บเข้าข้างนะคะ นี่นะคะ ตามที่ตำแหน่งที่ทำไว้นะคะ เราก็เย็บเข้าข้างเลยค่ะ เราย้ำด้วยนะคะ เพื่อให้ มันแน่นนะคะ นี่นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้เย็บข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ ย้ำทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ มั่นใจเวลาสวมใส่นะคะ แล้วก็เย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ เย็บตามที่ใช้เข็มหมุด เสียบไว้นะคะ ก็จะได้ตำแหน่ง ที่เรา ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ จะเก็บ ตรงคอนะคะ ตรงที่เย็บ ไปช่วงต้นคลิปนะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยนะคะ เก็บทั้งสองข้างเลยค่ะ เดี๋ยว เย็บเสร็จสองข้างนะคะ หลังจากที่เย็บแล้วเราจะ ให้ดูนะคะว่า ยังไงนะคะ เย็บที่เย็บไปนะคะ เดี๋ยวเก็บด้ายก่อนนะคะ เย็บข้างหนึ่งก่อนทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วก็จะ ตัดด้ายอยู่นะคะ เราจะให้ดูนะคะ งานที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ เก็บความเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะงานที่เราเก็บแล้วเก็บตรงคอเสร็จแล้วนะคะ เก็บความเรียบร้อยแล้วก็ตรงข้างนี่นะคะ เอาเข้า ให้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับให้ดูนะคะว่าเป็นเสื้อ ลักษณะไหนนะคะ นี่นะคะ ตรงที่เราเอาเข้านะคะ ก็เก็บ เรียบร้อยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ เสร็จ